ความสว่างก็มีอยู่แล้วในตัวของเรานะ ดวงธรรม ต่างๆ กายภายใน กายมนุษย์ละเอียดทิพย์พรหมรูปพรหมหรือกายธรรม กายธรรมทุกกายธรรมตั้งแต่โคตรภู กายธรรมพระอริยเจ้าพระโสดาบัน พระสกิทาคามีหรือพระสกทาคามี พระอนาคามีพระอรหันต์ มีอยู่แล้วในตัวของเรา ความสุขที่แท้จริงก็มีอยู่แล้ว ความสว่างก็มี ความรู้ต่างๆก็มีอยู่ อยู่ในตัวของเรานี่แหละ เป็นความรู้ที่ แท้จริง ที่จะทำให้เกิดประโยชน์อันสูงสุด ของชีวิตเรา อยู่ในตัวของเรา ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย เราเหมือนเป็น ห้องสมุดเคลื่อนที่ได้ เป็นแหล่งแห่งความรู้เนี่ย แต่เราไม่รู้ว่าเราเป็นแหล่งแห่งความรู้ แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งความสุข และพลังอัน ไม่มีที่สิ้นสุด เราไม่รู้กันตรงนี้นะ เราจะเข้าถึงสิ่งทั้งหลายดังกล่าวได้ก็อาศัยหยุดกันนิ่งนะ ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ได้ยากเลย เป็นแต่เพียงให้โอกาสกับตัวเอง แล้วก็ ทำให้มันถูกหลักวิชา